กลับมากับบอก9เล่า10ฮะที่จริงแล้วที่จริงเอาผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยควรจะเพิ่มเบรกให้นาง
ทำไมอ่ะ
จริง
เพราะว่า4เบรกไม่เคยพอสำหรับผู้หญิงคนนี้สกาวใจฮะสวัสดีฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่อ๋อมค่ะสวัสดีค่
กี่ปีกี่
ะ
ะ
ปีไม่มีความว่าแก่
โอ๊ย
สวยเด้งตลอดเว
ไม่ได้สิ ถูกค่ะ เราจะต้องทำตัวเองให้ดูดีก็เหมือนคุณนั่นแหละ
อืม
คุณก็ดูดีตลอดเวลาเห็นไหม
อืม
บอกเคล็ดลับบ้างนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับ
นี่ไง
อืม
ทุกวันนี้ทำทัวร์
ทำทัวร์
ทำอะไรอีก
ทำขนมจีนน้ำยาปู
รับละครทีละ
ถ่าย
รับละคร
กี่เรื่อง
ละคร
ถ่ายละครตอนนี้3เรื่องปิดไปแล้วเรื่องนึงเดี๋ยวเปิดใหม่อีก1เรื่อง แล้วเดี๋ยวเปิดใหม่อีก1เรื่อง
รายการทีวีด้วย
รายการทีวีเป็นพิธีกรด้วยเป็นเจ้าของเองด้วย
เออ
ทำงานเลี้ยงสามีเหรอฮะทำงานหนักขนาดนั้นอะฮะ
ไม่ใช่ คุณเป็นคนชอบทำงานไงเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้เป็นไหม
เออ เป็น
อยู่นิ่งแล้วมันรู้สึกแบบไร้ค่า เราต้องมีอะไรทำกุกกิกกุกกิกจุกจิกไปเรื่อยเปื่อย
หนึ่งทัวร์เนี่ยการออกทริปคุณออกเองหรือเปล่า
ฮะ ก็ออกเองบ้างไม่ออกเองบ้างมีลูกน้องไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าการออกทัวร์เนี่ยมันจะต้องไปรองรับอารมณ์คน
ก็มันเป็นงานบริการไงถูกไหมเราก็ต้องบอกว่าดูแลให้เขาดีที่สุดให้เขาสนุกที่สุดให้เขาคุ้มที่สุดในการที่เขาเสียเงินมาเที่ยวกับเรา
เออ อาหารที่เที่ยวที่นู่นที่นี่ต้องไม่ชะโงกทั่วร์อย่างงี้อืมอืม
ใช อ๋อไม่ชะโงกเราต้องเลิศ
ต้องเลิศนางเป็นคนที่แน่นอนนางเป็นคน
ต้องเลิศ
ฮะ
จุกจิกทุกครั้งถ้าสมมติจะถามเรื่อง cosmetic หรือทำบำรุงผิวฉันจะมั่นใจสกาวใจ
อืม ก็ดูผิวดูหน้าเขาสิ
ดูผิวหน้านางสินางอายุแก่กว่าพวกเราเยอะ
ไอ้
ฮะ
ฮะกรีดนะฮะ
ไม่เยอะเท่าไหร่นิดเดียวเท่านั้นแหละแหม
ก็เอาง่ายๆว่าเป็นรุ่นพี่เรานิดหน่อยเออ
ลูกพี่นิดเดียว
ก็เยอะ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 
อืม
ไม่เยอะ
เยอะ นางทำงานกว่าเรามาเยอะ
อ๋อทำงานก่อนมาเยอะใช่
เออเข้าวงการก่อนไงเป็นรุ่นพี่เข้าวงการ
จริงๆ
ใช่เข้าวงการก่อน
ก่อน
ทุกครั้งที่นางเดินทางไปเมืองนอกนางจะบอกนางจะเจอสิ่งของดีๆมา
ใช่แล้วอย่างเช่นแบบว่าวันนี้ที่อยากจะมาบอกเคล็ดลับเนี่ยแหละก็คือไปเจอตัวนี้มาก็คือ Ocean Skin
ฮะ
ที่ King Power เพราะว่าเป็นคนทำทัวร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม จ้า
ถูก
เดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นเดินทางบ่อยเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบว่าดูแลบำรุงผิวพรรณที่มันแบบว่า เวลาไปต่างประเทศเลยอ่ะผิวมันแห้งไง
จริง
ถูก
อากาศไง
น้ำเนิมอีก
ใช่แล้วพอดีบางวันนั้นเนี่ยบังเอิญมากๆเลยลืมเอาครีมไป ลืมเอาเครื่องสำอางไป
จ้า
ตายแล้วทำยังไงดีก็เลยไปหาซื้อที่ King Power
อืม
แล้วก็ไปเจอแบรนด์นี้นะคะ Ocean Skin เราก็หยิบขึ้นมาดูเจอตัวนี้ก่อน
ค่ะ อืม
หยิบได้ไหมคะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ได้
หยิบขึ้นมาดูก่อนปุ๊บเอ๊ะ อ่านสรรพคุณข้างหลัง
Perfect
โอ๊ยทำมาจากไอ้นี่นี่นาบอกว่าโอ๊ยคุณสมบัติเป็นธรรมชาติหมดเลยแล้ว
สวยมากเลยกล่อง
ใช่ไหมคุณลองบีบซิมันเป็นเนื้อเจลใสๆเป็นเซรั่ม
อ๋อนี่คือเซรั่ม
เป็นเซรั่มเป็นใสๆเราก็อุ๊ยมันน่าจะดีมากๆเลยเลยเอาไปใช้ที่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ซื้อตัวนี้มาก่อน
ดูดิซึมแล้วอ่ะ
มันซึมแล้วมันก็ดูชุ่มชื้น
อืม
คุณลองใช้ดูแล้วลองเปรียบเทียบดูกับอีกมือหนึ่ง
เนี่ย เนี่ย
อืม
อ่ะ
มันดีมันดี ปุ๊บใช่ไหม ตัวนี้นี่นะสารสกัดของเขาดีมากๆค่ะเป็นสารสกัดจาก
ค่ะ
DNA แมงกะพรุน
อ๋อเห
แมงกะพรุน
อยู่ใต้ท้องทะเลลึกแล้วก็
รอ
อ๋อ
คือมีน้ำเป็นส่วนประกอบในเซลล์สูงถึง 96%
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล
อืม
มันดีมีประโยชน์ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสลดริ้วรอยพวก ฝ้ากระจุดด่างดำอะไรต่างๆ
พวกกระตุ้น
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย
อืม
ค่ะ
ฮะ
นี่
ซึ่งขอบอกจริงๆมันดีเฮ้ยปุกโกะมันดี
เปรียบเทียบไปดู
โอ้จริง
มาก
ปุโกะ
ไหนสิ
ตัวนี้คือ
มันเลิศ
ขอลองหน่อยสิ
ทุกอย่างมาจากโอเคละอย่างที่เรารู้ว่า
ใต้ท้องทะเลลึก
เครื่องสำอางแพงๆ
อืม
ที่มันเอามาจากพวกใต้ท้องทะเลลึกมันจะต้อง
เนี่ย
อืม
หลักหมื่นขึ้น
อืม
โอ้ใช่อันนี้ไม่
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับใช้ DNA แมงกะพรุนเลย
DNA เลยนะไม่ใช่ว่าเอ้ย ไก่กานะคะ
เพราะว่า DNA
อืม
DNA แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนี่เราต้องยอมรับว่าแมงกะพรุนเวลามันสามารถฟื้นตัว DNA มันสามารถฟื้นฟูได้ออกมาเอ้งของมัน
ฟื้นฟูออกมาได
ใช่ใช่
เองได้
อืม
ใช่ใช่ตัวนี้เราไปเจอมาทำให้รู้สึกว่าแบบว่าโอ๊ยการที่หน้าแห้งเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
อืม
เป็นคนเคยไหมเป็นคนผิวหน้ามันแต่แห้ง
อืม
เป็นไหมหน้ามันแต่ว่าแห้งเป็นขุย
เป็นขุยขุย
เออเป็นฉันเนี่ยแหละเป็น
เนี่ยเป็นเลยแล้วตัวนี้เอาอยู่คือไปต่างประเทศแล้วปุ๊บเอาอยู่อ่ะพออากาศหนาวๆอะไรเราก็เอาอยู่พอมา
อ๋อเหรอฮะ เออ
อืม
บ้านเรามันก็เอาอยู่มันปรับผิวเราได้อยู่เลยอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็ใช้คอลลาเจน Speedy Cream ด้วยซึ่งเป็นตัวครีมตัวนี้สีชมพูตัวนี้
เออ
อืม
ค่ะ
คือก่อน ใช้ตัวนี้ก่อนเซรั่มก่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้ตาม
จ้ะ
อืม
ตัวนี้นี่เลิศมากๆเลยคือว่าผิวเนี่ยเวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยคือ คอลลาเจนมันลดลงลดลงลดลงตลอดไง
อืม
มันตัวนี้มันจะสร้างคอลลาเจนภายใน 24 ชั่วโมง เพราะว่ามีส่วนผสมของ Marine Blue Vital C
เออจริง
อื
เพราะว่าจริงๆแล้วพวกคอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรายิ่งอายุมากขึ้นมันก็จะหาย
ม
มันจะหายไปค่ะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็
ไป อืม
ยับยั้งการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยนะคะ
อืมอืม
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราไปออกงานไปงานต่างๆอะไรเงี้ยอ๋อมก็จะมาร์คแต่ว่าตัวนี้เป็น
ค่ะ
sleeping mask
คือใส่พานอนหลับไปเลย
อืม
นอนหลับไปเลยตัวนี้สีม่วงตัวนี้นะคะเป็น sleeping mask เนื้อดีมากๆเลยค่ะฟื้นฟูผิวเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพที่มันตายแล้วเนี่ยให้มันแบบฟื้นฟูให้มันมีชีวิต
อืม
อ๋อเหรอ
ชีวาขึ้นมาแล้วคุณสมบัติพิเศษของเขาคือว่ามีแพลงก์ตอนที่ผสานกับสาหร่ายสีน้ำตาล
อ๋อ จ้ะ
เออ
มันปุ๊บมันพอดีปุ๊บหน้าตื่นขึ้นมาแบบเด้งดึงเด้งดึง
มันล็อกเหรอมันล็อกหน้าเหรอพี่มันให้หน้าเด้งเหรอ
มันจะทำให้หน้าเด้งแล้วก็แบบว่ากระชับผิวหน้า
เออเหรอเลิศ
แล้วแบบหน้าเป็น V shape อ่ะ
ทั้งหมดอะจริงๆแล้วมันแพงไหมคุณนาย
ไม่แพงเลยวันนี้มาทั้งทีเนี่ยนะมาเจอคุณทั้งสองคนนะคะเราก็ต้องมีแบบว่าสิ่งดีๆมาบอกแน่นอนค่ะโปรโมชั่นวันนี้เลยดีกว่านะคะเซรั่มบวกคอลลาเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเป็นเซต A ก่อนเซรั่มบวกคอลลาเจนแถมไปเลย
อืม
มาสก์กับโฟมล้างหน้าในราคา 2,280 บาท
อืม
จากราคาเต็มเท่าไหร่
อุ้ยจากราคาเต็มก็เยอะอ่ะ 3,540 อ่ะ
อืมอืม
อืม
นะคะหรือว่าซื้อเซตที่2นะคะ เซตที่2ก็คือตัวเซรั่มบวกครีมนะคะเป็น2เซตนะคะ
อ่า เป็นเซตสองอ่ะ
ใช่เซต2ลดเหลือ 4,000 บาทนะคะจากราคาปกติ 7,080 บาท
อ
ก็ลดหูยลดเกิน
ื ม
โทรไปก่อนโทรไปก่อนเบอร์
ครึ่งเนาะ
020263999 020263999 นะคะ แล้วเขาก็ยังมี
อืม
Facebook แล้วก็ IG ด้วย
ไอจี มีไลน์ด้วย
มีไลน์ด้วย Ocean Skin Official
อืม เออ
ตอนนี้เขาบอกว่าคุณเปลี่ยนมาใช้นี่ทั้งชุดเลย
นะ
เปลี่ยนมาใช้ทั้งชุดเพราะว่านอก
เหรอ แต่ผิวหน้านางสวยจริงว่ะ
เหนือจากนั้นเขามีโฟมอยากนำเหนือ
อ๋อเหรอ
อืม
โฟมด้วยโฟมล้างหน้าเขาดีมากๆเลย
นี่ไง
เหรอ
โฟมล้างหน้านะแล้วก็จะมีตัวไอ้นี่ cleansing water แล้วก็ cleansing oil นี่
เออ
cleansing oil ตัวนี้
อืม อืม
เขาครบเซตเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย
นี่ ครบเซตทุกอย่างแต่ว่าคือที่สำคัญคือว่าเรา เริ่มรู้สึกว่าเรารู้สึกตัวนี้มันมลภาวะมันเยอะมากมายอะไรที่มันแบบดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ธรรมชาติจริงๆ
จ้ะ
เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย
แต่นี่เนี่ยคุณนายจะลองจับดูนี่เมื่อกี้ฉันทาไป
เรามั่นใจ มันนิ่มมัน
นี่ชอบ
อุ้ย
นุ่ม
ธรรมชาติมาก
มันนุ่มปุกโกะหน้าหล่อนไม่ได้เป็นธรรมชาติแล้วหล่อนรู้จักเอาธรรมชาติเข้าหน้าบ้าง
ก็นี่ไงบอกชอบความเป็นธรรมชาติ
นี่ แต่อยากให้โทรมาก่อนโทรมาก่อนเพราะว่าไม่กี่สายแล้วนะคะ
อ่ะ อาย้ำเลยค่ะ
02นะคะ0263999ค่ะก็รับไปเลยนะสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ซื้อเซรั่มแล้วก็ครีมนะคะรับของแถมเพียบไม่ว่าจะเป็นมาร์กนะคะแล้วก็ตัวโฟมล้างหน้าแล้วก็เซต2นะคะก็เหมือนกันแล้วก็รับไปโอ้โหเยอะมากๆเลย
ค่ะ
จัดเต็มอ่ะ
จัดเต็ม
วันหลังหล่อนมานานๆหน่อยสิมา
เออ
ฮะ
สองเบรกเอาขนมจงขนมจีนมาให้กินบ้าง
เฮ้ยขนมจีนน้ำยาปู
เออ
มาโปรโมทในรายการเลย
เออ
ได้
นะ
สัญญา
สัญญา
โอเค
สัญญากับน้องด้วย
ได้สัญญา
ท่านผู้ชมฮะและนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากถ้าสมมติคุณไปที่
หิว
King Power คุณจะเห็นเป็นบูธใหญ่เลยอันนี้
ค่ะ
ไม่แล้วนี่ก็มันแถมด้วยไงเราอยากให้ได้ของแถมมาของแถมเขาดีอะดูดิ
ขอบอก ช่อง 9จะตัดเวลาคุณแล้วฮะ
เออ
ไม่
นะฮะตัด
เออ
อยากได้ของแถมของแถม
แล้วฮะ
อ่ะอ่ะ
อันเนี้ย
ช่อง 9ตัดแล้วนะฉันสวัสดีก่อนจะ
อ่ะอ่ะ
นี่
แถมก็แถมว้าย
มันเป็นของแถมที่มันเป็นแบบว่ากระปุกใหญ่เลยอะเห็นไหมเนี่ยมันแถมอะ
สวัสดีฮะ